สวัสดีครับทุกคนผมเคนชินนะฮะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตเล่าที่มาที่ไปของคลิปนี้ก่อนนะครับว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะฮะเรื่องเนี่ยมันก็มีอยู่ว่าในสมัยที่ผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับผมกับคุณพ่อเนี่ยก็คือชอบดูหนังกันมากๆเลยนะฮะเรียกได้เลยว่าดูหนังกันแม่งแทบทุกอาทิตย์เลยก็ว่าได้และหนึ่งในเรื่องที่ผมเคยดูและผมแบบประทับใจมากๆเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง Battleship นั่นเองครับซึ่งถ้าคุณเคยดูหนังเรื่องนี้มาก่อนนะครับคุณก็น่าจะรู้นะฮะว่าฉากไหนเนี่ยเป็นฉากที่เราประทับใจนะฮะนั่นก็คือฉากที่พระเอกเนี่ยสั่งให้ทิ้งสมอเรือนะครับแล้วเพื่อนพระเอกก็บอกว่าเราต้องตายแน่ๆเลยเพื่อน และพระเอกแม่งก็หันไปบอกเพื่อนว่านายก็ต้องตาย ฉันก็ต้องตาย เราก็ต้องตายกันหมด แต่ไม่ใช่วันนี้ แล้วเรือมันก็ดิฟ นานิยาโตเกียว แล้วก็ไปยิงศัตรูปับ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 โอ้โห แม่งโคตรเท่ แล้วพอผมโตมาอีกหน่อยเนี่ยผมก็จะเข้าสู่ phase การเป็นเด็กเนิร์ดของผมนะฮะ ก็คือผมเนี่ยชอบดูหนังไซไฟมากๆเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยคนมันจะมานั่งทะเลาะกันว่าระหว่าง Star Wars กับ Startrek เนี่ยอันไหนแม่งสนุกกว่ากัน แต่กูไม่สนใจฮะ กูชอบแม่งหมดเลย <laughs> ซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเกมเรือรบสู้กันอย่าง World of Warship เนี่ยได้ทำการ collaboration กับหนังเรื่อง Startrek นั่นเองฮะ นั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวเรือจริงๆในเกมกันดีกว่าฮะ ไป <gasps> Oh my god และนี่ก็คือเรือขนเครื่องบิน USS Enterprise นะครับ โอ้โหแม่งเหมือนส่งตรงมาจาก Startrek เลยมึง คุณดูตัวเรือที่ทั้งใหญ่และยาวของเขาสิครับ โอ้โห แล้วดูกองบิน กองบิน โอ้ยกองบินเรื่องนี้ก็จะเป็นเรือของมนุษย์โลกนะฮะ แบบว่า USS Enterprise เดี๋ยวเรามาลองดูเรือของชาวโรมูลันกันบ้างครับ เรืออากาซึกิ โอ้ยเอ้ยก็ได้อยู่นะ ไม่เลวไม่เลวฮะ โอ้โหดูโฉบเฉี่ยวมากสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าทำไมเรือมันถึงเป็นสีเขียวแบบนี้นะก็คือดาวโรมูลัสเนี่ยจะมีธงประจำดาวนะครับก็คือธงสีเขียวแบบนี้นะโอ้โหแต่ว่าเรียกได้ว่าดูน่าเกรงขามากเลยครับดูปืนเนี่ยเบลเลอร์บาร่าเลยต่อมาฮะเราจะมาดูเรือของชาวคลิงกอนกันบ้างนะครับเรือฟิจิฮะอันนี้ เชี่ย เฮ้ยดูดุดันมากโอ้โหดุดันสมกับเป็นเผ่าพันธุ์คลิงกอนเลยฮะอันนี้ คือในหนังเนี่ยชาวคลิงกอนกับชาวโรมิลันเนี่ยจะไม่ถูกกันนะครับเป็นแบบศัตรูคู่อาฆาต blood enemies กันเลยนะฮะคือเกลียดกันถึงขั้นที่ว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ Lieutenant Worf เนี่ยไปเจอกับชาวโรมิลันที่กำลังจะตุยนะฮะซึ่งเขาสามารถช่วยชีวิตชาวโรมิลันคนนี้ได้นะครับโดยการถ่ายเลือดไปให้เขานะฮะแต่ด้วยความที่วอฟเป็นชาวคลิงกอนนะครับเขาก็เลยแบบว่าปล่อยแม่งตายไปซะ <laughs> ซึ่งชาวโรมิลันคนนั้นก็แบบว่าฮะเลือดของมึงเหรอกูตายดีกว่า <laughs> คือแม่งเป็นอย่างนี้เลยนะมันเกลียดกันขนาดนี้เลยฮะเรามาดูเรือลำสุดท้ายของเราครับก็คือเรือที่ชื่อว่ากินนู อะไรวะใครอ่านเป็นอะไรครับผมอ่านไม่เป็นครับนี่ครับทุกคนนี่คือเรือรบของชาววัลแคนนั่นเองครับเผ่าพันธุ์ของสป็อกนะฮะหนึ่งในตัวละครที่ดังที่สุดแล้วในซีรีส์ตัวเรือนี่ก็จะมีความโฉบเฉี่ยวนะโอ้โหปืนมันเบลอเลยรูปทรงของเรือนี่ก็จะคล้ายๆแบบว่ามะขามเปียกแต่ว่าลำนี้ดูไฮเทคแล้วก็ดูมี พลานุภาพสูงมากเลยนะครับ ปืนแม่งเยอะมาก และถ้าคุณเป็นแฟน Startrek แบบผมเนี่ย เพียงแค่คุณโหลดเกม World of Warships โหลดฟรีด้วยนะ และลงทะเบียนผ่านลิงก์เพื่อรับ Startrek Starter Pack นะฮะ คุณก็จะสามารถเลือกผู้บัญชาการสุดพิเศษจาก Startrek แล้วก็ได้รับรางวัลอีกมากมายเลยนะครับ แล้วก็มี Lieutenant Worf ปล่อยแม่งตายไปซะ ให้เลือกด้วยนะครับผม และถ้าคุณเข้าเกมตอนนี้นะครับ คุณก็สามารถใช้โค้ด KABOOM ในการรับ Starter Pack เพื่อรับรางวัลอีกมากมายเลยนะฮะ โอ้โห นี่คือแจกอะไรกันมากมายขนาดนั้น ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description เลยนะฮะ ไปใช้กันเยอะๆฮะของฟรีมีในโลก ไปครับกับสู่เนื้อหาของเรา ซึ่งในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นเรือทุกลำที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยไปออกปฏิบัติการจริง ๆ ในสนามรบด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปสนามรบนะครับเราต้องมาทำความรู้จักกับประเภทของเรือทั้ง 4 ลำนี้ก่อนนะฮะ ซึ่งในผมเนี่ยจะไปแบบไวๆเลยแล้วกันนะฮะ เรือลำแรกของเรานะครับก็คือ Enterprise นะครับเรือขนยานบินนั่นเองฮะ เป็นเรือที่คอยอยู่แนวหลังนะครับแล้วก็จู่โจมในการส่งเครื่องบินไปช่วยแนวหน้านั่นเอง ลำถัดมาครับเป็นเรือที่ชื่อว่าฟิจินะครับเป็นเรือของชาวคลิงกอนที่เป็นสไตล์ cruiser ฮะ โดยเรือประเภทนี้นะครับก็จะคอย support เพื่อนร่วมทีมด้วยปืน anti aircraft นั่นเองครับหรือเรียกง่ายๆว่าปืนต่อต้านอากาศยานนั่นแหละฮะลำถัดมานะครับก็เป็นเรือของชาวโรมิแลนนะครับเรืออาคาสกิซึ่งเป็นเรือประเภท Destroyer นั่นเองครับ Destroyer นะครับมีหน้าที่ในการ scout สอดแนมแล้วก็ปล่อยตอร์ปิโดนะครับเพราะว่าเรือพวกนี้เนี่ยมีความว่องไวและก็คล่องตัวสูงมากนะครับสามารถที่จะแอบไปแนวหลังของศัตรูได้ไม่ยากเลยฮะและเรือลำสุดท้ายครับก็คือเรือของชาววัลแคนนะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่เรือลำนี้นะครับเป็นเรือประเภท Battleship นะครับผมโดย Battleship นะครับจะเป็นเรือที่มีปืนขนาดใหญ่นะครับสามารถทำ damage ได้สูงแม้ระยะจะไกลก็ตามนะครับซึ่งข้อเสียของมันก็คืออาจจะแบบไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่นะครับเพราะด้วยความที่มันเป็นเรือขนาดใหญ่นะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าเรือลำแรกที่ผมอยากจะลองเล่นนี่ก็คือ USS Enterprise นะครับผมบรรทุกเครื่องบินนะฮะไป นี่กูต้องทำอะไรเนี่ยดูจากใน map นะฮะเราต้องเป็นแนวหลังใช่ไหมเดี๋ยวไปอยู่หลังเขาแล้วกันหลังเขานี่โอเคเราเปิด autopilot ไปแล้วนะฮะตอนนี้เราต้องรอดูสถานการณ์ในการรบเดี๋ยวเพื่ออะไรวะนะ อุ้ยส่งเครื่องบินไปช่วยครับ ถึงเวลาปฏิบัติการของจริงนี้มาแล้วมาแล้วโอ้โหกองบินเพเดเพเดนี่คือ Air Force One ตอบด้วยตอบด้วยเฮียนี่คือบินกันอย่างนี้เหรอเนี่ยโอ้โห มาครับเราต้องบินไป spot ศัตรูให้เพื่อนๆแล้วก็ไปทิ้ง bomb ลงเรือของเขาไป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 แล้วผมไม่เจอเรือฝั่งตรงข้ามเลยดิผมเจอแต่เครื่องบินสู้กันเนี่ยและในที่สุดผมก็เจอกับเป้าหมายแรกของผมแต่ว่าเหมือนเขาจะเห็นเราแล้วเขาก็ยิงเราไม่ยั้งเลยโอ้โหเยี่ยเดี๋ยวมึงมาโอ้ยพุ่งแม่งหลบได้แล้วหลังจากนั้นกองยานผมก็พังไม่เป็นท่าเพราะผมนั้นบินอยู่ท่ามกลางศัตรูมากมายโอ้โห แม่งเอ้ยแต่ถึงแม้นี่จะเป็นการขับเรือบรรทุกเครื่องบินครั้งแรกของผมผมก็ไม่ยอมแพ้และผมก็ได้ทำการส่งกองยานบินไปตายหายกองหนึ่ง แต่พวกคุณหารู้ไหมว่ากองยานนี้ไม่ใช่กองยานธรรมดาแต่เป็นกองยานปล่อยตอร์ปิโดเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือการทำลายล้างขั้นสุดยอดและหลังจากนั้นเราก็แค่หันกลับไปดูผลงานของเรา โอ้โห 5,300 และด้วยความห้าวที่ผมได้มาจาก damage 5,300 ผมเลยบินวนกลับไปเพื่อปิดบัญชีเรือรบลำนี้ ซึ่งถ้าคุณดูจากวิถีตอร์ปิโดลูกนี้แล้วคุณก็น่าจะรู้ว่าไม่โดนครับ <laughs> และในคราวนี้ผมก็ได้ลองใช้กองบินทิ้งบอมแต่ในความเป็นจริงนั้นคือยังไม่ทันได้ทิ้งเลยก็ตายหาซะแล้ว ยากกว่าที่คิดนะเนี่ย <laughs> และหลังจากที่ผมได้ลองผิดลองถูกอยู่นานผมก็เพิ่งรู้ตัวว่าผมนั้นไม่เหมาะกับการขับเรือรบประเภทนี้เลยแม่งกูเล็งกูยังเล็งเลย <laughs> แต่ในเมื่อสถานการณ์นั้นเริ่มแย่ทีมของเราเริ่มจะแพ้แล้วผมก็ต้องเริ่มทำประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมบ้างไม่รอช้าผมเลยมุ่งหน้าแผ่ศัตรูแล้วก็ทิ้งบอมลงไปอย่างสวยงาม โอ้โหมันเจ็บบ้างแบบว่าเมื่อกี้ <laughs> ถึง damage จะไม่ได้สูงมากแต่ผมก็รู้แล้วว่าหน้าที่ของผมคืออะไรก็คือการกวนส้นตีนฝั่งตรงข้ามอย่างนี้ไปทั้งเกม ปุ๊บ ปุ้ม <laughs> เป็นยังไงมึง อ้าวพังไปแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วครับยังมีอีกลำนึงมีอีกลำนึงมาทิ้งตอร์ปิโดนี่แหละมึง first kill of my life let's go ทิ้ง โอ้ยพังก่อนหน้ากูอีกแล้วโอ้ทิ้งบอมทิ้งบอมทิ้งบอมมาแล้วมึงอุ้ย บูมไม่เจ็บสักนิด <laughs> มันเล่นยังไงวะและด้วยความที่ทีมเราเสียเปรียบอย่างหนักบวกกับการที่ผมนั้นเล่นเครื่องบินได้กระจอกมากทำให้เกมแรกนี้แพ้ไปอย่างไม่ต้องสงสัยอะไรเลย แต่ถึงอย่างนั้นเกมนี้ก็สอนให้เรารู้ว่ามันยังมีเรืออีกหลายแบบให้คุณลองใช้เพราะฉะนั้นแล้วเรือลำต่อไปที่เราจะลองเล่นก็คือฟิจินะครับผมเรือของชาวคลิงกอนฮะปล่อยแม่งตายไปซะซึ่งเรือลำนี้จะเป็นเรือประเภท cruiser นะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปลองกันว่ามันเป็นยังไงครับไปโอ้โห cruiser มันช่างเล็กและมันช่างว่องไวซะเหลือเกินใช่โอ้เจอหมูเจอสองคนมาแล้ว โอ้ โห โดนไปโดนฮะพันเดียวพันเดียวเหรอวะเฮ้ยมาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเล็งข้างหน้าโดนตรงกลางเพื่อไว้ฮะอีก1,600โตปิโดนี่โตปิโดไปแล้วอุ้มคุณโตปิโดไม่โดนครับ โอ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว อะไรวะ เฮ้ยทำไมกูตายง่ายจังเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ฮะตัดทิ้งอันนี้ <laughs> และในตานี้ผมเลือกที่จะปิดปืนต่อต้านอากาศยานเพราะผมนั้นไม่ต้องการให้ฝั่งตรงข้าม detect ผมเจอแต่ว่าตานี้เราไม่เจอเรือบรรทุกเครื่องบินนี่หว่า <laughs> และในตานี้ผมมีแผนการสุดชาญฉลาดก็คือผมจะไปที่ซ้ายมือของ map หน้าตรงนี้แล้วก็จะขึ้นไปที่ซ้ายบนแล้วก็จะโอบไปตีหลังศัตรูแบบที่เขานั้นไม่มีทางรู้ตัวแต่ทันใดนั้นความชิบหายก็มาเยือนเพราะผมนั้นได้เจอกับศัตรูระหว่างทางก่อนที่ผมจะไปถึงจุดนัดพบโอ้โหแม่งหนึ่งลำตรงหน้ากูเลยโอ้ยสองลำชิบหายแล้วในสถานการณ์แบบนี้ผมไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องสู้เท่านั้นเพราะว่าเพื่อนผมอีกลำหนึ่งก็ติดอยู่ตรงกลางเหมือนกันและนี่ก็จึงกลายเป็น 2v2 situation ไปโดยปริยาย มามึงมาเดี๋ยวกูเล็งก่อนกูเล็งไปดิมายังไงต่อเฮ้ยอีกลำนึงอีกลำนึงอีกลำนึงอุ้ยระเบิดแล้วสวยเพื่อนสวยสวยสวยต่อต่อต่อมามึงมาอีกหนึ่งนัดอีกหนึ่งนัดไฟขึ้นอุ้ยตอร์ปิโดเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยไอ้เหี้ยตอร์ปิโดตอร์ปิโดเอา รีบหลบรีบหลบโอ้โห เกือบล่วงไอ้เหี้ยแต่ยังไม่ทันไรฝั่งตรงข้ามก็เหลือเรือแค่ลำเดียวทำให้ตอนนี้เราสามารถชนะไปอย่างง่ายดาย ชนะแล้ว <laughs> ยากนะแต่ก็ง่ายจังโอ้โห damage 9,000 <laughs> เราจะ up damage มากกว่านี้ให้ได้ครับโอเคครับเรือลำต่อไปที่เราจะเล่นนะฮะก็คือเรือที่ชื่อว่าอาคาซึกินะครับผม เป็นเรือประเภท Destroyer นะครับผมเป็นเรือของชาวโรมิแลนนะฮะไปลองกัน
A few minutes later.
โอเคฮะแผนการของเราในครั้งนี้ก็คือเราจะเดินทางไปทางซ้ายมือของ map นะฮะแล้วเราจะอ้อมซ้ายขึ้นบนออกขวาแล้วไปตีโอบหลังเขาเหมือนเดิมไประหว่างทางฮะแวะยิงนกยิงไม้หน่อยครับ <laughs> นี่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 เป็นไงทำประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมครับทุกคนเฮ้ยเจอฮัลโหล ลองต้องลองเล็งเผื่อๆเล็งลองส่องนี่เป็นไงล่ะมึง โดนไม่โดนโดนไหม เหมือนจะว้าวครับ <laughs> เฮ้ยโอ้โหขวาก็มาเดี๋ยวตอร์ปิโดไหมตอร์ปิโดนี่ส่งไปอุ้ยโอ้โหเรือนี้มาส่งได้สามชุดเลยเหรอนี่จัดไป3ชุดชุดหนักๆทั้งนั้นเลยบอกให้เอ้ามีเรือเลือดน้อยบุคคลเลือดน้อยอย่างนี้ต้อง last shot ไป เหมือนจะไม่ได้โดนแต่นัดเดียวไม่แรงอีกทีนึงปุ๊บโอ้โห อย่างชิวฮะบอกเลยอันนี้อย่างชิว เฮ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วแม่งเอ้ยกูมัวแต่โฟกัสเรือลำหน้าไม่ได้มองทางข้างๆเลยปะโท โอ้ดูมันยังจะปล่อยมาซ้ำกูอีกโอ้โหนัดเดียวกูตายแล้วไอ้สัส หลังจากที่เรือของผมนั้นระเบิดเพราะตอร์ปิโดมา2รอบแล้วทำให้ผมรู้ว่าในเกมนี้ตอร์ปิโดนั้นมันน่ากลัวขนาดไหนในรอบนี้ผมเลยเลือกทางเดินเรือที่ดูจะปลอดภัยห่างไกลจากตอร์ปิโดซึ่งนั่นก็คือริมสุดขอบ map นั่นเองครับผมแต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนคิดแบบเดียวกับผมนั่นก็คือไอ้ห่านี่นั่นเองเฮ้ยมันเปิดควันได้ว่ะนึกว่ากูจะมองไม่เห็นอย่างนั้นเหรอนี่มึงเจอตอร์ปิโดกูส่งตอร์ปิโดไปอีกหนึ่งทีเอ้าเฮ้ยมีลำนึงเหรอ เอ้าและนี่ก็ถือเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดสำหรับผมมากเพราะนี่คือการ 1v2 ครั้งแรกในชีวิตของผม เฮ้ยตอร์ปิโดผมมันไปเฮ้ยนั่นไงมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห10,000มามึงมาตอร์ปิโดชุดใหม่กูพร้อมแล้วเฮ้ยเพื่อนช่วยยิงเหรอโอ้โหสุดยอด ไปแล้วหนึ่งครับอีกหนึ่งลำกำลังจะมาอีกหนึ่งลำกำลังจะมารอเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาละมึงตอร์ปิโดส่งตอร์ปิโดไปอ่ะโอ้โหไปอีกชุดนึงไปอีกชุดนึง เอา reload ไปหนึ่งชุดแล้วไปหนึ่งชุดเฮ้ย หมอได้มึงตอร์ปิโดสองชุดกูไปแล้วโดนไหมโดนไหม ไม่โดนว่ะเฮ้ยชิบหายแล้วไงเฮ้ยสวยแล้วช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อนเพื่อนโอ้โหมันเล่นกูหนักมากเรือจะพังแล้วไอ้เหี้ยจะพังแล้ว โอ้ยแม่งไปสักทีแล้วผมก็รอดจากสถานการณ์ 1v2 ได้จากการที่เพื่อนของผมนั้นมาช่วย thank you นะ brother เฮ้ยนายรู้หรือเปล่าว่าดับไฟยังไงวะ <laughs> กูจะตายแล้วไอ้เหี้ยหลังจากนั้นพอผมรู้สึกตัวอีกทีเรือรบของศัตรูก็เหลือเพียง2ลำเท่านั้นผมจึงไม่รอช้ารีบมองหาศัตรูและก็รีบตรงไปมีส่วนร่วมในการต่อสู้ในทันทีถึงแม้ว่าเรือของผมนั้นจะเหลือเพียงน้อยนิดก็ตามจะไปลาเขาแหละจริงๆแล้วไอ้เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะกูขอมีส่วนร่วมก่อนแป๊บนึงโอ้ไม่ทันว่ะ ชนะแล้ว <laughs> โอ้โน ถือว่าไม่แย่นะฮะ damage 29,000พัฒนาจากเดิมเยอะเลย มาฮะ ถึงเวลาเรือที่ผมรอคอยเรือชื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> เรือ Battleship ครับผมเรือพิฆาตประจันบานเรือลำนี้ดูเหมือนจะโหดและดูเหมือนจะถึกทนมากแถมยังสามารถทำ damage ได้สูงในระยะไกลด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสามารถทำ damage ได้มากขนาดไหนครับไปมาแล้ว Battleship ของผมทิ้งสมอเรือเฮ้ยแต่เอาจริงพอมาเล่นแล้วผมอยากให้เกมนี้ collab กับ One Piece มากเลยคือผมอยากขับเรือ Thousand Sunny มากเลย และทันใดนั้นสนามรบก็ถูกเปลี่ยนเป็นสงครามมารีนฟอร์ดมีเรือรบถึง5ลำอยู่ตรงหน้าของเราแต่ด้วยความที่เรานั้นเล่นเรือพิฆาตประจันบานที่สามารถทำ damage ได้สูงแม้จะระยะไกลก็ตามบวกกับฮาคิสังเกตระดับผมแดงเชงครูซที่เรามีจึงทำให้การรบในครั้งนี้เรานั้นได้เปรียบเป็นอย่างมาก ตุ้มบาดิมึงโอ้โหตอร์ปิโดตอร์ปิโดเรียบร้อยโอ้โหไปแล้วหนึ่งเฮ้ยอะไรตรงนั้นทำไมยิงดิเรียบร้อยไปแล้ว2ฮะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยลำนี้อุ้ยยิงเพื่อนกูเหรอมาลำนี้ต้องของกูลำนี้เป็นของกู เรียบร้อยไหมชุดนี้ยังไงล่วงเลยไหมชุดนี้ โอ้โห10,000พังไปเลยฮะและด้วยความที่ผมและผองเพื่อนสามารถเก็บเรือของศัตรูไปได้ถึง3ลำทำให้เกมนี้ชัยชนะก็ตกเป็นของเราชนะแล้วเฮ้ยเรือพิฆาตประจันบานแม่งสนุกว่ะและหลังจากนั้นผมก็รู้ได้ทันทีว่าผมนั้นเหมาะกับการเล่นเรือพิฆาตประจันบานเป็นอย่างมากผมเลยตัดสินใจเล่นต่ออีกหนึ่งตาเพราะว่ากู damage น้อยมากตานี้มา ตานี้น่าจะมาธีมแบบ Pirate of the Caribbean ไหม <laughs> สนุกมากครับเรือพิฆาตประจันบานเป็นเรือที่ผมชอบมากมันถึกมันแรงแล้วมันทนมากเลยก็อันนี้ขอเล่าอะไรหน่อยนะก็คือผมเนี่ยรู้จักกับเกมค่ายเนี้ยครั้งแรกเลยก็คือเกม World of Tanks ใช่ไหมแต่ว่า World of Warships เนี่ยเคยได้ยินผ่านๆนะแต่ไม่เคยลองเล่นเลยเพราะฉะนั้นแล้วคลิปเนี้ยที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ยมันคือการลองเล่นครั้งแรกของผมเลยเว้ยแบบครั้งแรกจริงๆอ่ะก็ที่เล่าให้ฟังก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือก็ถ้ากูกากก็ต้องขอโทษด้วยนะ <laughs> อย่าเพิ่งหงุดหงิดกันไปนะและในเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกที่สุดเท่าที่ผมเล่นมาเพราะในเกมนี้มีเรือรบประจันบานทั้งหมดฝั่งละ3ลำและผมตัดสินใจที่จะไปเล่นที่แนวหน้าเชี่ยเรือเพื่อนสวยจัดและไม่ทันไรศัตรูผู้เคราะห์ร้ายลำแรกก็โผล่มาไม่รอช้าผมและผองเพื่อนเรือพิฆาตประจันบานก็ได้ถล่มยิงไปที่เรือลำเดียวกันและผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ damage อันมหาศาล โอ้โห ยังไม่ได้เล่นเลยครึ่งหลอดแล้วพี่
Hold up. Wait a minute.
Enemy spotted.
No, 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 no. Wait, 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 wait. และอย่างที่ทุกคนเห็นเรือรบพิฆาตประจันบานนั้นมีความถึกทนและมี damage ที่ค่อนข้างสูง สามารถ absorb damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดี มากไปกว่านั้น damage เพียงแค่ 9,000 ของผมในช่วงเริ่มการต่อสู้ก็ถูกเพิ่มเป็น 45,000 ในเวลาเพียงไม่กี่นาที และในตอนนี้เรือฝั่งศัตรูนั้นก็เหลือเพียง 2 ลำ ซึ่งก็เป็นเรือรบพิฆาตประจันบานเหมือนกัน มันจึงทำให้ late game ณตอนนี้น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะมันคือการสู้กันระหว่างเรือพิฆาตประจันบานของทั้งสองฝ่าย แต่ด้วยความที่ฝั่งเรานั้นมีเรือรบพิฆาตประจันบานมากกว่า1ลำ จึงทำให้ฝั่งของเรามีความได้เปรียบเล็กน้อยในการต่อสู้ในครั้งนี้ ไม่รอช้าผมและเพื่อนๆก็ได้ทำการไล่บี้เรือรบพิฆาตประจันบานลำนี้ จนกว่ามันจะไปนอนจมอยู่ที่ก้นทะเล และในตอนนี้ศัตรูก็เหลือเรือรบพิฆาตประจันบานเพียงลำเดียว ซึ่งก็แน่นอนว่าเขาไม่สามารถต่อกรกับเรือรบพิฆาตประจันบานอีก3ลำของฝั่งเราได้อย่างแน่นอน โอ้ชนะแล้วโว้ยโอ้โหตอนนี้แม่งมันจัดจัดไหนไหนไหนดู damage นะฮะตอนนี้ damage เท่าไหร่ 50,000โอ้ย57,000เฮ้ยใช้ได้นะโอ้โหแม่งถูกจริตกูมากเลยเรือลำนี้ <laughs> ถูกจริตถึงขั้นที่ว่าผมเนี่ยแอบไปเล่นหลังไมค์ประมาณเกม2เกมได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมเอา footage มาให้ดูครับ ตรงนี้นัวมากครับนัวโคตรมาดิมา ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งเฮ้ยโอ้โหซ้ายมาอีกเดี๋ยวเอาตัวไปโดกูไปกินก่อนไปหนึ่งชุดหนึ่งชุดแล้วก็ขวาต่อขวาขวาอุ้ย reload อยู่ดิ เฮ้ย reload เสร็จแล้วมา โอ้โห เฮ้ยยังไงวะมึงมาชนได้แบบวะชนแม่งเลยสัตว์บุ้ม <laughs> มาตุ้ม โหเป็นไงโดนไหมโอ้โห หมื่นกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวไปโดนเพื่อนไปแล้วโอ้โหโอ้โห โคตรสวย
Fast as fuck, boy.
โอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมมันเยอะจังวะแล้วควันอะไรมากมายอ๋อแต่กูมองเห็นนี่ว่ามาดิมาสวยเพื่อน ไปแล้วหนึ่งลำอ๋อเพื่อมันปล่อยควันให้เรานี่ว่าคือบดบังเราแต่ว่าเรามองเห็นเขาอะไรอย่างงี้เหรอเฮ้ยเจ๋งจัด มานี่มาเป็นไงเรามึงอีกทีนึงโอ้โหอีกทีนึง3ชุดรัวๆโอ้โห damage ขึ้นเอาขึ้นเอาเลยเว้ย อุ้ยเอ้ากูไปคิวเขาตอนไหนวะ <laughs> มามึงตบไปลงตบไปโดกูไม่ใช้อะกูใช้แต่ปืนใหญ่ มาดิ โอ้โหอีกทีนึงทีนึง โอ้แรงว่ะนี่แรงใช้ได้เลยฮะโอ้ damage 30,000แล้วไปกอดเฮ้ยเจอผู้เคราะห์ร้ายฮะเจอผู้เคราะห์ร้ายอยู่ท่ามกลางดงพวกกู <laughs> เรียบร้อยมึงเสร็จเรียบร้อยอุ้ยตบไปโดกูไปด้วยตบไปโดกูไปแล้วถึงไหมถึงไหม เหมือนจะว้าวอ่ะโอ้ยไม่เป็นไรครับเรายังคงลุมสกรรมพี่เขาต่อไปฮะ โอ้โหแต่ละคนลุมยิงกันไม่พัก
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
โอ้พี่ตายเถอะพวกกูเหนื่อยแล้ว โอ้โหกว่าจะตายมาสองลำสุดท้ายสองลำสุดท้ายนี้ เราต้องมีส่วนร่วมให้ได้ไปมามึงมาขอกู reload แป๊บ reload แป๊บนึงอย่าเพิ่งตายนะขอละโอ้โหไม่ทัน กู reload ไม่ทันอีกแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ World of Warships X Star Trek นะฮะ ก็โดยรวมแล้วคือเรือทั้ง 4 ลำเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบทุกลำเลยนะครับ แต่ถ้าชอบที่สุดเลยก็จะเป็น Battleship นะเพราะมันเล่นง่ายดี แล้วมันก็ถึกด้วยแล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างสูงด้วยนะฮะคือเล่นแล้วเล่นมันมากเลย แต่ถ้าใครที่ชอบสายแบบว่าเรือที่เคลื่อนที่ไวๆแล้วก็ปล่อยตอร์ปิโดได้รัวๆนี่ก็อาจจะชอบเรืออาคาซึกิของชาวโรเมแลนมากๆเลยนะครับหรือถ้าใครก็ตามที่ชอบอยู่แนวหลังนะครับคอยอ่านเกมคอยส่งเครื่องบินไป support เพื่อนเนี่ยก็คงจะชอบ Enterprise ได้ไม่ยากเลยครับหรือถ้าใครก็ตามที่ชอบความดุดันไม่เกรงใจใครของชาวคลิงกอนเนี่ยก็อาจจะชอบเรือฟิจิได้ไม่ยากเหมือนกันครับก็ถือได้ว่าการ collab ในครั้งนี้ของ World of Warships กับ Startrek เนี่ยก็เป็นการ collab ที่ถูกจุดมากเลยนะครับเล่นสนุกมากๆเลยนะฮะและสำหรับคนที่สนใจจะลองเล่น World of Warships X Star Trek นะครับก็สามารถไปโหลดเกม World of Warships มาได้แล้วนะครับโหลดฟรีด้วยนะและยิ่งตอนนี้นะครับเขามี Startrek Starter Pack ด้วยนะครับแจกผู้บัญชาการอีกมากมายแล้วก็ของรางวัลอีกบานเบอะเลยนะฮะและถ้าคุณเข้าเกมตอนนี้นะครับคุณก็สามารถใช้โค้ด KABOOM ในการรับ Starter Pack อีก 1 อันได้ด้วยนะครับแจกเรือฟรีๆไป 5 ลำแล้วก็มีอะไรอีกมากมายเลยนะครับรอคุณอยู่ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description เลยนะฮะแจกกันขนาดนี้แล้วอย่าลืมไปรับแล้วก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับยังไงวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ยังอยู่กับผมถึงจุดจุดนี้นะฮะถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนไว้เจอกันบ๊ายบาย